เขาได้เล่าว่าไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง กับ เด็ก เด็กเด็กผู้หญิงนะยืนโบกข้างทางตรงนั้นเป็นศาลาศาลาตรงนั้นก็จะมีเหมือนพวกแบบศาลอะไรปลักหักพัง อะไรเอาไปทิ้งไว้ตรงนั้นคุณแม่กับคุณลูกเขาก็นั่งข้างหลังก็ได้ยินเสียงคุณแม่เขาก็สนทนาคุณลูกแหละว่าหยิบอะไรของใครเข้ามาเนี่ยบอกรู้ว่าชอบแล้วที่หลังไปต้องไป ไปขอก่อนอย่าอย่าไปหยิบอะไรมาอย่างนี้นะรู้ไหมจนกลับไปบ้านเมื่อคืนนั้นฝันว่า มีนางรำคนหนึ่งเนี่ย มานั่งอยู่หลังรถคุณช่วยเอาฉันไป ส่งที่เดิมหน่อย
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ยามค่ำคืนอันเงียบสงัด คุณพงษ์ขับรถแท็กซี่ไปตามถนนที่เปลี่ยวร้าง จนกระทั่งเขาเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง ยืนโบกมืออยู่ข้างศาลาริมทาง ที่รายล้อมไปด้วยต้นไม้ใหญ่ และกองศาลพระภูมิเก่าๆที่ปรักหักพัง ผู้หญิงคนนั้นมาพร้อมกับเด็กหญิงตัวเล็กๆ ในชุดนักเรียนวัยประถม ชื่อน้องนก น้องนกกำลังวิ่งเล่นซุกซนอยู่แถวศาลาริมทาง ผู้เป็นแม่ต้องเรียกให้ขึ้นรถ
นก ขึ้นรถได้แล้วลูก
คุณพงษ์ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก จนกระทั่งระหว่างทาง เขาได้ยินเสียงแม่ลูกคุยกันแว่วๆจากเบาะหลัง
นก หนูหยิบอะไรของใครมาอีกล่ะลูก รู้ว่าชอบ แต่ทีหลังต้องขอเขาก่อนนะ อย่าทำแบบนี้
เสียงผู้เป็นแม่เอ็ดเบาๆ
เอาทิ้งไว้ในรถนี่แหละ
คุณพงษ์จึงหันไปบอก
พี่ครับ เดี๋ยวตอนลงรบกวนเอาขยะไปทิ้งด้วยนะครับ
ผู้หญิงคนนั้นตอบว่า
เปล่าค่ะ จะฝากไว้แป๊บเดียว ไม่ได้จะทิ้งในรถ
ผู้เป็นแม่ตอบกลับอย่างอ้ำอึ้งแล้วรีบเก็บสิ่งของนั้นใส่กระเป๋า คุณพงษ์ก็ไม่ได้ติดใจอะไร จนกระทั่งเขาส่งสองแม่ลูกลงที่หมาย และกลับถึงบ้านในคืนนั้น คืนนั้นเองคุณพงษ์ก็เริ่มฝัน เขาฝันว่ามีนางรำคนหนึ่งมานั่งอยู่เบาะหลังรถแท็กซี่ของเขา
ใบหน้าขาวซีด ดวงตาดำคล้ำ ชุดรำไทยสีแดงสด
คุณช่วยเอาฉันไปส่งที่เดิมหน่อยได้ไหม
เสียงนั้นก้องกังวานอยู่ในความฝัน จนเขาสะดุ้งตื่น เสียงนั้นยังคงติดอยู่ในหู ชัดเจนราวกับเพิ่งได้ยินมา วันแรกเขายังคิดว่าอาจเป็นแค่ความฝัน เขาตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตประจำวันตามปกติเหมือนทุกครั้ง และทุกครั้งก่อนออกไปรับผู้โดยสาร เขาจะตรวจเช็คสภาพความสะอาดของรถแท็กซี่อยู่เสมอ ซึ่งเขาก็ตรวจเช็คแล้ว ทุกอย่างก็เรียบร้อยดีแบบที่มันควรจะเป็น หลังจากนั้นเขาก็ออกไปขับรถแท็กซี่รับส่งผู้โดยสารตามปกติ และเมื่อกลับมาล้มตัวลงนอนที่บ้าน ในคืนนี้เขาก็ยังคงฝันถึงนางรำในชุดสีแดงสดอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงของเธอเริ่มแข็งกร้าวขึ้น
เอาฉันไปส่งที่เดิม เอาฉันไปส่งที่เดิม
คุณพงษ์เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เขารู้สึกได้ว่านี่ไม่ใช่แค่ความฝันธรรมดา เพราะในฝันทุกอย่างมันดูเหมือนจริงมาก เขารู้สึกว่าเขาได้ยินเสียงนั่นวนเวียนดังก้องอยู่ในหูตลอดเวลา ถึงแม้จะตื่นขึ้นมาแล้วก็ตาม และการฝันเห็นนางรำคนเดิมๆซ้ำๆ เขาคิดว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวเขาแล้วแน่ๆ จนกระทั่งคืนที่สาม เสียงของนางรำคนนั้นก็ดุร้ายขึ้นจนน่ากลัว เขาได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง ตามด้วยเสียงกระซิบ
แกต้องเอาฉันกลับไป
เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก หัวใจเต้นรัวเหงื่อท่วมตัว เขาทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งลี้ลับที่เคยเจอมา เขาเชื่อว่าอาจเป็นไปได้ว่าต้องมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในรถของเขา เขาตัดสินใจรื้อค้นรถแท็กซี่อย่างละเอียด และในที่สุดมือของเขาก็คลำไปเจอสิ่งนั้นที่ถูกซุกซ่อนไว้อย่างแนบเนียนหลังเบาะคนขับ มันคือตุ๊กตานางรำตัวเล็กๆ สีซีดจาง ดูเก่าแก่ และที่น่าขนลุกคือ มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียว มีตุ๊กตาบริวารตัวเล็กๆ อีกหลายตัวที่ถูกซ่อนรวมกันไว้ คุณพงษ์จำได้ทันที นี่คือตุ๊กตาที่น้องนกไปหยิบมาจากศาลปรักหักพังคืนนั้น เขาจึงตัดสินใจขับรถกลับไปที่บ้านของสองแม่ลูกทันที เมื่อไปถึง คุณแม่จำเขาได้ เขายื่นตุ๊กตาทั้งหมดให้เธอดู และเล่าเรื่องฝันร้ายที่เจอให้ฟัง พร้อมกำชับ
คุณแม่ต้องเอาไปคืนที่เดิมนะครับ ไม่อย่างนั้นผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป
คุณแม่หน้าซีดเผือดและสารภาพว่า น้องนกนั่นแหละเป็นคนไปหยิบมาจริงๆ และตอนนี้น้องนกก็กำลังไม่สบายอยู่ด้วย คุณพงษ์รู้สึกสังหรณ์ใจ เขาบอกให้คุณแม่รีบนำตุ๊กตาไปคืน และพาไปทำบุญโดยด่วน เขาเอาตุ๊กตาทั้งหมดที่เก็บมาได้จากรถคืนให้คุณแม่ไป ปล่อยให้ครอบครัวสองแม่ลูกจัดการเรื่องที่พวกเขาก่อเอง แต่ในใจก็ยังคงกังวลและเป็นห่วง เกือบหนึ่งเดือนผ่านไป คุณพงษ์ตัดสินใจแวะไปเยี่ยมน้องนกที่บ้าน เขาซื้อขนมไปฝาก แต่สิ่งที่เขาเจอคือ คุณแม่ที่สวมชุดดำลักษณะเหมือนกำลังไว้ทุกข์
น้องนก ไปโรงเรียนไหมครับวันนี้
คุณพงษ์เอ่ยถามอย่างเกรงใจ แต่คำตอบที่ได้รับจากคุณแม่มันช่างสะเทือนใจ
น้องนกเสียแล้วนะ
คุณแม่ตอบเสียงแผ่วเบา ดวงตาแดงก่ำ คุณพงษ์ถึงกับพูดไม่ออก ความรู้สึกผิดถาโถมเข้าใส่ หรือนี่เป็นเพราะเขาไม่รีบนำตุ๊กตาไปคืนด้วยตนเองเอง หรือเพราะอะไร คุณแม่เล่าต่อว่า หลังจากที่คุณพงษ์นำตุ๊กตามาคืนวันนั้น น้องนกก็อาการหนักขึ้นเรื่อยๆ เพ้อหนักถึงขนาดลุกขึ้นมารำกลางดึก ก่อนจะจากไปในอีกหนึ่งสัปดาห์ต่อมา แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้น หลังจากจัดงานศพเสร็จ คุณแม่ก็ยังคงฝันเห็น คุณแม่ก็รู้สึกแปลกใจ แต่แล้วก็เหมือนมีอะไรดลใจ ขณะที่เก็บกวาดห้องทำความสะอาดห้องของน้องนกอยู่นั่น เขาก็ไปเจอกับตุ๊กตาพวกนั้นอีกจำนวนหนึ่งที่ยังค้างอยู่ในกระเป๋านักเรียนของน้องนกด้วย และใช่ ตุ๊กตาพวกนั้นยังอยู่ ลักษณะคือเป็นตุ๊กตาชายหญิงใส่ชุดไทย คล้ายกันเป็นบริวาร หลังจากคุณแม่เอาตุ๊กตาพวกนั้นไปทิ้ง คืนนั้นคุณแม่ก็ฝันอีก ในฝันเห็นเป็นผู้ชายและผู้หญิงที่ลักษณะเหมือนเหมือนตุ๊กตาตัวเล็กๆพวกนั้น ที่ถูกทิ้งไว้ในกระเป๋านักเรียนของน้องนกที่เธอเพิ่งเจอ พวกเขามาในความฝัน จ้องมองเธอด้วยสายตาเย็นเยือก คุณแม่ทำอะไรไม่ถูกจึงไปปรึกษาพระอาจารย์ท่านหนึ่งในจังหวัด และสิ่งที่พระอาจารย์บอก ก็ทำให้เรื่องราวทั้งหมดเชื่อมโยงเข้าหากันอย่างน่าขนลุก เท่าที่อาตมาเห็น โยมเคยมีกรรมผูกพันกับบริวารพวกนี้ ในชาติภพที่แล้ว โยมเคยเป็นเจ้านาย เคยจิกหัวใช้ เคยทารุณกรรมพวกเขา และชาตินี้ พวกเขาจึงตามมาทวงคืน หนักสุดถึงขั้นเอาชีวิต คุณแม่ทรุดลงไปร้องไห้ ทำไมลูกของเธอต้องมารับกรรมแทน ทำไมน้องนกต้องมาตายเพราะเรื่องนี้ด้วย คุณพงษ์เองก็รู้สึกสะเทือนใจทุกครั้งที่เล่าเรื่องนี้ เขาเห็นน้องนกตั้งแต่มีชีวิตอยู่ จนกระทั่งได้ยินข่าวการจากไปของเธอ มันเป็นตราบาปในใจที่ยากจะลืมเลือน บางครั้ง การหยิบฉวยสิ่งของที่ไม่มีเจ้าของ โดยเฉพาะอย่างยิ่งของที่มาจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือถูกทิ้งร้างนั้น อาจไม่ใช่แค่การขโมย แต่มันอาจเป็นการพาใครบางคน หรือบางสิ่งกลับบ้านมาด้วย บางสิ่งที่ไม่ได้มาดี และอาจจะรอคอยการเอาคืน ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม